พี่น้องเอ้ย เอื้อยก็ข้อยก็มักแต่งข้อยดีดี ข้อยกักตัว อั่น ปานใดก็ อั่น ให้ข้อยออกมา เออ แต่ว่านี่ข้อยออกจากกักตัวเด้อ พ้นแล้วเด้อ สิบสี่มื้อ มาอยู่พอยี่สิบกว่ามื้อแล้ว แต่งให้ข้อยมารีวิวสวนไร่นาสาโทเพิ่นนั่นล่ะ อือ อันนี้ก็นะเป็นซาก อั่น อันนั้นเห็นขาข้อย อั่น เจ้าอย่าตกใจเด้อ ขาใหญ่แรง อันนี้เป็นซาก อั่น มันแก้ว มันแก้ว มันนึ่งนั่นแหม เออ บ้านข้อยเอิ้นมันแก้ว แม่ข้อยปลูกไว้ เออ อันนี้ก็เป็นซาก อั่น เพิ่นส่งเมล็ดองุ่นมาว่าซั้น สิให้พ่อปลูกว่าซั้น เออ มีแต่ซากมันน่ะตั่ว มันสิเกิดหยังเนาะแม่เนาะ อือ อันนี้ก็สระน้ำเพิ่น อือ อันเนื้อที่ อั่น พันไร่พี่น้องเอ้ย อือ อันนี้บัก อันนี้บักมี่ บักมี่ปลูกอยู่ประมาณร้อยต้น อันนี้บักม่วง ม่วงก็ประมาณพันต้น ม่วงสามฤดู แก้วขมิ้นอิหยังแหน่เพิ่นน่ะ อันนี้หมากอิหยังบุข้อยก็บ่รู้จักนำดอก ให้ข้อยรีวิวข้อยถ่ายข้อยก็ถ่ายไป อันนี้ อั่น เทิง อั่น ตะไคร้เทิงหญ้าแฝกปะปนกันไป ไอ้ อั่น ว่าสิว่าสระน้ำเอา อั่น เพียกมาหากล้วย กล้วยนี่ อั่น ฝั่งพู้นเป็นของเพิ่นเด้อ ฝั่งนี้เป็นของเรา อันนี้ปลูกติด อั่น ติดกับที่ ติดที่ เขตแดนที่เลยพี่น้องเอ้ย ข้อยงึดหลาย อันนิดนิดหน่อยหน่อยก็บ่จ่งไว้ให้เขาเจ้าเด้อ นี่นี่ติดเลย นี่นี่ติดเลย เออ เออ อันนี้ก็ป่า บ่แม่นป่าพี่น้องขออภัยด้วยสระ สระน้ำเห็นแวบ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 เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ เออ ฝั่งพู้นน่ะ อันนั้นของเพิ่นเดะนั่น บ่แม่นของเจ้าของเดะนั่น ของเพิ่นเดะ ถ่ายซื่อซื่อถ่ายซื่อซื่อ เออ อันนี้ก็เกาะ อันนี้ก็ต้นไผ่ปลูกไว้ประมาณพันต้น เออ ยาวอาดลาดพู้นน่ะเห็นบ่ อันนี้ต้นบักพร้าวเพิ่นก็ปลูกพร้าวน้ำหอมนี่ล่ะ อั่น เห็นอยู่ไกลไกลอะต้นบักกอกเด้อพี่น้อง บักกอก อั่น ใส่ตำบักหุ่งนั่นแหม อือ เออ เบิ่งกล้วย อั่น เบิ่งกล้วยดูปลูก อั่น นี่นี่นี่ข้อยงึดงึดต้นบักหุ่งนี่แหม นี่แหม เบิ่งดู ฮ่า เบิ่งแหน่ยังหน่วยเดียวโคโล เบิ่ง อั่น มันอยู่ดู อือ เพิ่นอยากให้รีวิวให้เพิ่นก็ เออ ก็รีวิวให้เพิ่นซะ เบิ่งบักหุ่งก็เฮ็ดขะลอแขแล อั่น แม่ใหญ่ไลต่อยกินหมดเบิ่งดู ต้นละหน่วยสองหน่วย อันนี้ก็บ่มีหมาก อันนั้นก็มีหมากเดียว อันนี้จักปลูกหยังไว้แหน่นี่ มะรุมปุ้มปุ้ยนี่แม่ข้อยนี่ แม่ข้อยกับพ่อข้อยปลูกไว้ คนสวนคนสวน อือ อันนี้บักหุ่งเพิ่นก็เฮ็ด อั่น อุดปูดอิดปีดอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นนี้ก็เป็นเดะนี่ บ่แม่นว่าเป็นต้นเดียว เป็นเทิงสองต้นเลย อือ สระน้ำ อันนี้ต้นบักพร้าวกับต้นอิหยังบุ สระน้ำนี่ใช้ทุ่ม ทุ่ม ทุ่มทุนสร้างเดะพี่น้อง ไว้ในเสียงรถอีแตนพี่น้องเอ้ย ข้อยอยู่หน้าบ้าน ขออภัยเสียงรถอีแตน อีแตนขี่กายหน้าบ้าน นี่คฤหาสน์พ่อข้อยเป็นใดล่ะ เป็นใดคฤหาสน์พ่อข้อย กว่าสิสร้างได้อยู่ประมาณอั่น สามเดือนพี่น้องเอ้ย กว่าสิ อั่น ตอกได้ เพราะว่าแม่ข้อยเป็นคนเฮ็ดผู้เดียว พ่อข้อยเป็นคนนั่งช่าง เออ นี่ล่ะ อั่น นาเพิ่นที่ประมาณสามพันไร่ปลูก นี่บักหุ่งต้นนี้ดกแรง มีต้นเดียวที่บ่มีผู้ใดกิน กำลังปลูกหญ้าแฝกให้ดินแก่นเด้อพี่น้อง ย้านน้ำอันนี้ เพราะว่าน้ำท่วมดู๋ อือ นี่เป็นใดโรงรถพ่อข้อยแจ๋วบ่ล่ะ โรงรถพ่อข้อย โบ้ย ใช้งบประมาณหลายแสนบาทแหน่ นั่นล่ะ นี่คฤหาสน์เพิ่นน่ะสุดยอดบ่ ใช้เวลาสามเดือนที่สร้างได้ เพราะว่าแม่ข้อยเฮ็ดผู้เดียวหมดซุอย่าง พ่อข้อยนั่งสั่งอย่างเดียว เอื้อยข้อยก็อย่าสิแต่งนั่นแต่งนี่หลาย นี่เบิ่งทางลงสระน้ำข้อยโลดพู้น แจ๋วบ่เจ้าว่า